สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับพี่น้องมาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะช่องนี้มีสาระกับหนุ่มหน้ามลครับมื้อนี้หนุ่มหน้ามลสิพามาเบิ่งวิธีการตัดกล้วยแบบนี้ครับหลังจากเฮาบ่มสุกเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งนำกันได้เลยครับพี่น้องไปนำกัน ตัดออกมาให้สวยงามแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับผมลักษณะการตัดครับ ใส่มีดแบบนี้ครับพี่น้อง มีดขอบ่มีครับใส่มีดแบบนี้ ตัดข้างล่างก่อนครับพี่น้องเขามาเบิ่งใกล้ๆพี่น้องเขามา นี่ครับผมโฟกัสให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ หวีที่สองข้างในพี่น้องเห็นปะเบิ่งใกล้ๆนะ นี่ครับ ตัดลงมาสิครับได้แล้วครับ หวีที่สามนี่คือกันครับ ขอให้มีสองพี่น้องนะครับผม หวีที่สี่นี่ครับผมลักษณะการตัด นี่พี่น้องเห็นบ่ส่องระว่างนี่พี่น้อง มึงเอาได้อนี่ครับผม นี่ครับผมได้แล้วนะ อีกหวีหนึ่งพี่น้อง นี่ นี่พี่น้อง ได้แล้วครับผมสวยงามครับพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ ลักษณะการตัดกับแบบที่ผมเห็นครับพี่น้อง เป็นยังไงเนาะพี่น้องการตัดกล้วยออกมาเป็นหวีแบบนี้ครับพี่น้องใส่มีดธรรมดานะพี่น้องเนาะ ลักษณะการตัดก็สิเป็นแบบนี้ครับพี่น้อง สวยงามครับพี่น้องสามารถนำเทคนิคของหนุ่มหน้ามลไปใส่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหนุ่มหน้ามลนะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ